เรียกแฟนได้ไม่ติด ณิชาไม่ฟันธงใครคลั่งรักกว่า กับโตโน่แฮปปี้มีความสุข ความรักหวานขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคู่ของ ณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนาวณิช และหวานใจโตโน่ ภาคิน ล่าสุดณิชาเปิดใจ ถึงความสัมพันธ์ตอนนี้ว่า แฮปปี้มีความสุขดีเรียกแฟนได้ไม่ติด ถามว่าเรียกแฟนได้ยัง มันไม่ได้เป็นการพูดถึง สำหรับเราแล้วจะเรียกยังไงก็ได้ แล้วแต่เลย คือหนูไม่ซีเรียสเรื่องนี้จริงๆ คือคนอาจจะคิดว่ากักไหม อันนั้นก็สำหรับเขา แต่คือเราไม่ได้มา fix ว่าจะต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นแบบนี้ เรารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติ ใครเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้น ความสัมพันธ์ก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก เรื่อยๆดูแลกันช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจกันมันก็เป็นเรื่องดีๆในชีวิตของเรา ไม่รู้ว่าหวานขึ้นไหม เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย แล้วกัน ใครคลั่งรักกว่ากันหนูก็ไม่รู้ เพราะเราก็ support เท่าๆกัน ให้กำลังใจเท่าๆกัน ดูแลกันไปไม่ได้มานั่งคิดหรือวัดเรื่องนี้เลย เห็นว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศ ใช่ค่ะ ไปอังกฤษไปหนึ่งเดือน ไปพักผ่อนใช้ชีวิตไปคนเดียวเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ไปอยู่คนเดียว จริงๆอยากไปอยู่แล้วคือรู้สึกว่าชอบเรียนภาษา แล้วก็อยากเที่ยวด้วย พักผ่อนด้วย อยากใช้ชีวิตแบบสบายๆ ได้ชาร์จแบตให้ตัวเอง ก็พักบ้างทำงานมาเก้าปีจะสิบปี พักเดือนหนึ่งก็โอเค พี่โน่ก็เป็นห่วงบอกให้ดูแลตัวเองดีๆ อย่าเบอร์บ้านะ หัวเราะ ก็เลยบอกว่าโอเคหนูไปได้นะ